กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่รายการ เรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน ท่านผู้ฟังเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมหรือไม่ครับ ท่านผู้ฟังอาจจะไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมก็ได้ จนกว่าจะได้ฟังเรื่องเล่าต่อไปนี้ เรื่อง ข้าวต้มลูกหมา เรื่องนี้เป็นเรื่องของกรรมที่ต้องชดใช้ในเวลาอันรวดเร็ว ดังที่โบราณกล่าวไว้ว่าภายใน3วัน7วัน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เพราะเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้ว เรื่องนี้ท่านด็อกเตอร์พระราชวรมุนี รองเจ้าคณะภาค 17 และรองเจ้าอาวาสวัดดุสิตดาราม กรุงเทพได้นำมาเล่าให้ฟังอีกต่อหนึ่ง ท่านเจ้าคุณเล่าว่า วันหนึ่ง ท่านได้รับนิมนต์ให้ไปสวดศพแม่ครัวที่วัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ แม่ครัวคนนี้ถึงแก่กรรมด้วยอุบัติเหตุที่ไม่น่าเชื่อ คือตกหม้อข้าวต้มตาย แล้วท่านเจ้าคุณก็ได้ขยายความต่อไปว่า แม่ครัวคนนี้เป็นมารดาของข้าราชการระดับสูงท่านหนึ่ง เธอเป็นแม่ครัวที่รับจ้างทำอาหารเลี้ยงแขกที่มาในงานศพที่วัดแห่งนี้ แบบผูกขาดมานานจนร่ำรวย สามารถส่งเสียลูกๆเรียนจบมหาวิทยาลัยได้ดีไปหลายคน กรรมที่ทำให้เธอต้องมาพบอุบัติเหตุจนถึงแก่ความตายนั้น เรื่องมีอยู่ว่า วันหนึ่ง แม่ครัวผู้นี้เห็นว่าเนื้อหมูจำนวนมากที่นำมาสับเพื่อเตรียมทำข้าวต้มหมูเลี้ยงแขกที่มาในงานศพนั้น หายไปอย่างผิดปกติ ทั้งๆที่เพิ่งสับเสร็จได้ไม่นาน แค่หันไปหยิบเครื่องปรุงหรือทำอย่างอื่นชั่วประเดี๋ยวประดาว พอหันกลับมาอีกครั้ง เนื้อหมูที่สับเตรียมไว้บนเขียงเพื่อใส่ในหม้อข้าวต้ม ปรากฏว่าเนื้อหมูนั้นได้หายไปหมด โดยไม่มีร่องรอย พอถามคนโน้นคนนี้ก็ไม่มีใครรู้เรื่อง เพราะต่างวุ่นวายกับงานของตนเองอยู่ แรกๆ เธอก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ครั้นเป็นอย่างนี้ติดต่อกันบ่อยครั้งเข้าในทุกครั้งที่เผลอ เธอจึงอดทนไม่ได้ ดังนั้นจึงได้วางแผนที่จะจับเจ้าขโมยตัวดี เธอทำทีเป็นสับเนื้อหมูวางไว้บนเขียงเหมือนอย่างเดิม แล้วก็แสร้งหันไปทำอย่างอื่นเหมือนเคย แต่ทว่าเธอก็คอยแอบมองจ้องอยู่ที่เขียงไม้ตลอดเวลา ทันใดนั้นเองก็มีลูกสุนัขผอมโซตัวหนึ่ง ซึ่งแอบซ่อนอยู่ใต้โต๊ะทำกับข้าวนั่นเอง ปีนขึ้นมากินเนื้อหมูสับจนหมดอย่างรวดเร็ว แล้วก็กระโดดหนีไป เมื่อเห็นว่าเจ้าหัวขโมยเป็นลูกสุนัข เธอจึงรู้สึกโกรธแค้นเป็นอย่างมาก จึงได้วางแผนที่จะจัดการลูกสุนัขตัวนี้ ในวันรุ่งขึ้น เธอก็ทำทีสับเนื้อหมูทิ้งไว้บนเขียงไม้อย่างเช่นเคย แต่คราวนี้เธอไม่ได้วางเขียงไม้ไว้ที่เดิม แต่กลับนำเขียงไม้ไปพาดกับปากหม้อข้าวต้มใบใหญ่ที่กำลังเดือดพล่านอยู่ แล้วก็เอาปลายไม้อีกข้างหนึ่งพาดหมิ่นๆไว้ที่ปากหม้อข้าวต้ม จากนั้นเธอจึงเดินออกไปแอบดูอยู่ใกล้ๆ ฝ่ายเจ้าลูกสุนัขเมื่อเห็นว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว มันจึงรีบกระโดดขึ้นมาเต็มแรง เพื่อที่จะกินหมูสับอย่างเช่นเคย แต่ทว่าปลายไม้ที่วางหมิ่นๆพาดกับปากหม้อข้าวต้มไว้นั้นได้กระดกขึ้นมาทำให้เจ้าลูกสุนัขตัวน้อยตกลงไปในหม้อข้าวต้มที่กำลังเดือดพล่านทันที ผลก็คือตายคาที่ โดยไม่มีโอกาสได้ร้องสักแอะเดียว อนิจจาเจ้าหมาน้อย เมื่อจัดการกับเจ้าลูกหมาได้สำเร็จแล้ว เธอก็รู้สึกปลอดโปร่งโล่งใจเป็นอันมาก เพราะไม่ต้องมาคอยกังวลว่าเนื้อหมูที่สับไว้จะหายไปอีก เพียงไม่กี่วันเธอก็ลืมเรื่องนั้นเสียสนิท ประกอบกับหลังจากนั้นไม่มีงานศพที่วัด เธอจึงไม่มีงานที่ต้องมาทำอาหารเลี้ยงแขก เวลาผ่านไป7วัน ครบวันที่ลูกสุนัขตายพอดี วันนั้นเผอิญมีงานศพที่วัด แม่ครัวคนนี้ก็เข้าไปรับงานจัดเลี้ยงเหมือนเช่นเคย วันนั้นเป็นวันแรกของงานศพ เธอจึงได้ต้มข้าวต้มหมูเหมือนเดิมทุกครั้งที่ผ่านมา ขณะที่ข้าวต้มกำลังเดือดพล่านอยู่นั้น เธอก็ได้บอกคนงานให้มาช่วยยกหม้อข้าวต้มลงจากเตาไฟ แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น หูหม้อข้าวต้มข้างที่เธอถืออยู่นั้นเกิดหักหลุดจากมือ ตัวเธอจึงถลำลื่นหัวทิ่มลงไปในหม้อข้าวต้มใบใหญ่ที่กำลังเดือดพล่านนั้นตายทันที โดยไม่ทันได้ร้องสักแอะเดียว เป็นชะตากรรมเดียวกับที่เธอทำกับลูกสุนัขตัวนั้นอย่างไม่มีผิดเพี้ยน ลูกสุนัขกับแม่ครัวคนนี้ คงจะเคยเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาหลายภพหลายชาติ ผูกพยาบาทอาฆาตกันไม่จบไม่สิ้น ในชาตินี้จึงมาสร้างกรรมทำเวรซึ่งกันและกันเพิ่มเข้าไปอีก กฎแห่งกรรมนั้นมีจริง เป็นจริงได้ตลอดเวลาโดยไม่คาดฝัน สุดแท้แต่จะให้อโหสิกรรมต่อกัน เลิกอาฆาตพยาบาทจองเวรกันและกันหรือไม่ หากไม่ได้วิปัสสนากรรมฐาน เจริญสติปัฏฐานสี่ ก็จะไม่รู้ซึ้งถึงกฎแห่งกรรม จะไม่รู้ถึงการให้อภัยทาน การเลิกอาฆาตพยาบาทซึ่งกันและกัน กฎแห่งกรรมนั้นนอกจากจะมีจริงเป็นจริงแล้ว ยังเกิดขึ้นโดยไม่เลือกกาลเวลาและสถานที่อีกด้วย ดังนั้นจึงไม่มีอะไรประเสริฐเท่ากับความมีเมตตาให้อภัยต่อกัน ไม่ว่ากับคนด้วยกัน หรือกับสรรพสัตว์ เพราะต่างก็มีชีวิตมีความรู้สึกเจ็บปวดทุกข์ทรมานเหมือนเหมือนกัน ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ